เราก็มีโอกาสได้มาทางลอดอุโมงค์ อุดรนะครับ ด้านหน้าผมจะเป็นอุโมงค์ครับอุดรจะมีอุโมงค์แล้วนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ อุโมงค์ครับอุโมงค์ <laughs> ในที่สุดผมก็จะมาอุโมงค์ หรือที่อุโมงค์อุดรมันจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เอาละครับ รู้สึกว่าตื่นเต้นนะครั้งแรกที่มานะครับอุโมงค์จังหวัดอุดรทางลอดนะครับทางลอดเฉยๆก็ไม่น่าตื่นเต้นแต่ว่า บางท่านอาจจะเคยมาแล้วบางท่านอาจจะยังไม่เคยมาผมก็เลยพามาดูนี่นะครับอุโมงค์ อุโมงค์จังหวัดอุดรธานี นะครับ ดูนะครับ มีที่เดียวนะครับแห่งเดียวในจังหวัดอุดรมีอุโมงค์ที่เดียวนะครับเส้นที่จะมุ่งหน้าไปทางหนองคาย ถ้าเกิดเรามา เข้าตัวเมืองอุดรมาเนี่ยมันจะรุดจะมอดเออจะรอด ถ้าเกิดเรามาทางเส้นเลียบเมือง มาทางนี้ที่จะเลี้ยวขวาไฟแดงเราจะไม่ได้รอดเราจะเลี้ยวขวาถ้าเกิดเรามาข้างหลังนี่มันจะรอดนะครับ เออก็ฝากไว้